สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมเหมือนเดิมนะครับ กับในเกม Kartrider นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวรถเจ้า N20 นะครับ นี่ ไม่รู้ว่าผมแปลถูกหรือเปล่านะ ถ้าแปลผิดผมต้องขออภัยด้วยนะครับ รูปทรงมันก็โอเคอยู่นะ มันก็เท่ๆดีนะ เราดูตอนมันบูทดีกว่า นี่ ไฟสีเขียว อันนี้ผมน่าจะไม่ได้อัพอะไรเลยนะครับ เพราะว่าผมอัพไม่ได้ มันอัพมาให้แล้ว ส่วนในเรื่องใบขับขี่นะครับ ใบขับขี่โปรนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเล่นครบแล้วเราก็จะได้เป็นฉายาตรงนี้มานะครับ ฉายา แค่ฉายาโปรอย่างเดียวครับ ไม่มีอะไรมากครับ ไปเดี๋ยวเราไปลอง test รถกันดีกว่า ปึ๊บ เราลอง 0 ไป 198.5 นะครับ 198.6 เราลอง boost กันดีกว่า ปึ๊บ ถึง 275.6 อันนี้อัพเต็มแล้วนะครับ เรามาลอง drift เล่นๆกันดีกว่า ปึ๊บ 280 200 280 น่าจะประมาณ 280 นะ ไม่เกินนี้นะ เนี่ย 280 ก็ไม่ลอง test ใน rank ครับ เราไปลุย rank กันดีกว่า เรามาลุย rank กันดีกว่า ไม่เสียเวลา อันนี้มันอัพมาให้แล้วนะครับ เพราะว่าผมได้มาฟรีนะ มันแจกฟรีจากกิจกรรมนะครับ มันอัพ 10 15 แล้วก็ 10 ออกมาแล้ว โอ้อยากแบนอันนี้ โอ้โห อะไรเนี่ย นี่มีรถคันใหม่ด้วย ทำไมรถนานออกมาแหละ โอ้โห รถค่อนข้างดีนะครับ อันนี้มันอัพมาให้ผมแล้ว ผมไม่ได้ลองอัพสูตรผมเลยอะถ้าอัพสูตรผมน่าจะเฟี้ยวกว่านี้นะ ตึบตึบหายตัวกันอีกแล้วครับ ตึบตึบเฮ้ย โอ้โห เกือบ ตึบตึบโคตรแรง ตึบ ขอดูหน่อยหนู เฮ้ย โห ไม่เฟี้ยวเลย หรือว่าผมยังไม่ถนัดหรือเปล่า ไม่เกี่ยวนะ ค่อนข้างโอเคนะคันนี้ผมว่านะ โอ้ปึ๊บตึบ โอ้โห ผมว่าถ้าเกิดว่าคนเก่งๆเล่นน่าจะโหดน่าดูนะ ผมเล่นอ่อนนะ ผมก็เลยแบบไม่ค่อยผิวเท่าไหร่ โหแต่ดีจริงครับคันนี้ โอเคเลยอะ เสียดายน่าจะลองอัพแบบ10 10 8 7นะ แต่อัพคันนี้ก็ดีอยู่นะครับ ปึ๊บ ตึ๊บ โอ้ บูทหมด ไม่ทำแบบนั้นไม่ได้แล้วเว้ย ฟึบ เกือบชน นี่ไง ชนละ โคตรแรง โดยรวมผมว่าโอเคนะ คันนี้ใช้ได้เลยครับ ตุ๊บตุ๊บ ตึ๊บ ตึ๊บ ตูม พุ่งเข้าเส้นชัย โอ้แต่นี่ผมเลยต้องแบนด่านนี้ อันนี้ ด่านนี้งงปวดหัวครับ โอ้โหด่านนี้ โอ้โห นี่ครับ แจกฟรีครับ เล่นกันเต็มครับ คันนี้ โอ้ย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  รถแจกฟรีครับ เล่นกันเต็ม ตึง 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 โอ้ย ไอ้คันนี้น่าจะไม่ได้แจกฟรีนะ ติดสายชาร์จครับ แบตผมจะหมดผมเลยต้องใช้แบตก่อน สายชาร์จพันมือ ไม่เกี่ยว โอ้โห นี่ไง โอ้โห โดยรวมแบบผิวอะ ชนหนึ่งทีครับ น่าจะได้ประมาณ 280 ไม่เกินนี้ เดี๋ยวผมอาจทำได้แค่นี้ นี่ชนละ ดิบเข้าช่อง เกือบเข้าช่อง โอ้โห ผมลืมบอกไปว่าถ้าเกิดว่าเราไปสอบใบขับขี่โปรนะ เราจะต้อง ใช้กดมีดีบูทเองนะครับ ตั้งออโต้ไม่ได้นะครับ โคตรแย่ <laughs> ตึง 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 ด่านนี้ไม่แบนครับ อยากเล่นทุกด่าน มีคนแบน โอ้โห ด่านนี้ โจรสลัด เฮ้ยมือลั่น ตึบ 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 ตูม ตึบปึ๊บ โอ้โห ทางนี้ผมก็ชอบนะแต่ผมทำเวลาได้ไม่ค่อยดีนะ โอ้โห กระโดด ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ตุบตุบ ตอนเราสอบใบขับขี่โปรนะแม่งมันกดเป็นแบบว่าเราจะตั้งเป็นออโต้ก็ไม่ได้นะหรือว่ามันตั้งได้หรือเปล่าผมอันนี้ผมไม่แน่ใจนะ เพราะว่าตอนนั้นผมตั้งเอาไว้แบบว่าออโต้แต่ว่าพอไปสอบใบขับขี่มันให้เป็นแบบว่ากดเองนะครับ เอาเรื่องอยู่ครับ จุ๊บ ฟึบ จึ๊บจึ๊บโหยเกือบชนยัดแค่ ตุบตุบ ตุบ ฟืบ ความเร็วตกไปแล้ว210 จึ๊บ จึ๊บ เฮ้ยเกือบชนเมื่อกี้นะ ฟืบ ฟืบปึ๊บ โอ้โห จะชนให้ได้เลยพวก ตุบตุบ โอ้ย ตึ๊บ double drift double drift อีกที double drift เกือบแล้วกู อย่าพลาดนะ นี่ไงกูว่า ตึ๊บ หก โอ้ เอาละครับหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ฝาก กดติดตามให้ผมด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับขอบคุณที่รับชมกันจนจบเลยนะครับขอบคุณมากเลยนะครับ